สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงให้คนลัคนาราศีมีนนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ คนมีนนะคะ เป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ท่านใดที่เข้ามาอย่าลืมว่าแม่หมอดูแบบลัคนานะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาเอาวันเดือนปีเกิดไปหาลัคนาก่อน แล้วมาดูเปรียบเทียบกับคลิปคำทำนายของแม่หมอนะคะ ว่าตรงหรือไม่นะคะ ใครไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมให้ดูแบบราศีได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่คนลัคนาราศีมีนประจำเดือนธันวาคมกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คนมีนนะคะ คน คนมีนนะคะ ไพ่ของคุณแม่หมอเปิดออกมาแล้วนะ นะคะ ดูจากหน้าไพ่โอเคไหม คือถ้าใครที่ แม่หมอจะบอกว่าช่วงนี้คนมีนจะค่อนข้างกล้าเสี่ยง กล้าลงทุน กล้าได้กล้าเสีย กล้าลุยนะคะ ระมัดระวังนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ คือถ้าเป็นเรื่องของการทุ่มเทอะไรหนักๆในช่วงนี้คนมีนให้ชะลอไว้ก่อนนะ ชะลอไว้ก่อนเพราะดาวตีเทพของคุณยังเสียอยู่หลายดวงนะ ดาวตีเทพราหู ดาวพฤหัส ดาวเสาร์นะ ดาวเสาร์น่ะดี เป็นเกษตร แต่ตอนนี้คือดาวเสาร์อยู่กับดาวศุกร์ยังอื่นๆนะคะ ยังไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดาวราหูอ่ะ มาตรฐานดาวเป็นนิดกำลังน้อยนะ แล้วก็ดาวประจำตัวของคุณนะเสียด้วย อยู่ในภพวินาศ ราศีกุมคือภพวินาศของคุณ ดาวพฤหัสเป็นวินาศนะคะ ก็เรียกว่าการทำอะไรที่มันใหญ่ๆให้ระวังในช่วงนี้นะคะ ให้รอก่อนนะ ให้รอก่อนไปประมาณปีหกหกแล้วกันนะ สิบสองราศีแม่หมอบอกไว้แล้วว่า ปีหกหกถึงจะเป็นปีฟ้าใหม่ นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น รอให้มฤตยูย้ายหนีจากดวงเมืองดวงโลกก่อนนะคะ ถึงจะดีขึ้นนะ สำหรับดวงเมืองประเทศไทยนะคะ ในส่วนของดาวของคุณนั้นนะ ดวงของคุณนั้นนะคะ ดาวพฤหัสยังอยู่ที่ราศีกุมอยู่เป็นภพวินาศของคุณ ก็ภพวินาศถามว่าเสียไหม มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเสียไปซะหมดนะ บางทีมันก็เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือแบบลับๆนะคะ แต่ในอีกความหมายหนึ่งก็ เป็นความหมายที่ไม่ดีนะนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ตามหน้าไพ่ของแม่หมอแล้วก็แม่หมอให้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะไพ่ของคุณน่ะ นะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณมันเป็นไพ่หนึ่งดาบ ช่วงนี้จะใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียให้ระมัดระวังอย่าเพิ่งไปทุ่มเทอะไรมากในช่วงนี้นะคะ หรือมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจก็ได้ สำหรับคนมีนในช่วงนี้นะคะ ส่วนไพ่ประกบหน้าเป็นเหมือนโอกาสดีๆไหมเป็นเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เติบโตเติบโตขึ้นเจริญก้าวหน้าขึ้นหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษามากมากขึ้น มีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่ทางการเมืองนะคะ ถ้าไพ่ The Emperor ประกบหน้านะคะ หน้าที่การงานก็ดีขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ให้ระมัดระวังนะ มันเหมือนมีตำแหน่งมาล่อตาล่อใจ พอทำไปแล้วมันกลับรู้สึกว่าไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิด มันเครียดอะไรประมาณนี้นะ ต้องระวังนะนะคะ สำหรับคนลัคนามีนนะคะ แล้วก็ ตำแหน่งของไพ่ตำแหน่งที่สามเป็นไพ่ Hermit ไพ่ใบนี้มาแม่หมอโล่งใจเลย ถ้าไพ่ใบนี้ไม่มาไม่มาแม่หมอไม่โล่งเลยนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้สามารถที่จะสู้กับไพ่ The Moon ได้เลย คุณมีไพ่หลายๆที่เป็น Major Arcana คือ The Moon ในตำแหน่งที่หกนะคะ ระวังการถูกหลอกการถูกโกง การทรยศหักหลังนะคะสำหรับคนมีนนะคะ เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆให้ดูให้ดีนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ให้ระมัดระวังในช่วงนี้ด้วยเดือนธันวาคม เป็นช่วงเดือนที่คุณต้องระวังนะคะ และก็แต่ยังดีว่าตำแหน่งที่สามเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้านายหัวหน้าเนี่ย ถือว่าให้การช่วยเหลือดีนะคะ ให้การช่วยเหลือดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะ พฤหัสในภพวินาศอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกปักดูแลรักษานะ ใครที่เรียกว่าในช่วงนี้มีปัญหาก็อาจจะต้องพึ่งการทำสมาธิทำสมาธินะคะ จะดีมากๆเลยเข้าวัดเข้าวาก็โอเคนะนะคะ แต่อย่าไปให้เขาหลอกนะคะ อย่าไปให้เขาหลอกเรียกว่า ทำอะไรให้มีสตินะ คนมีนในช่วงนี้นะคะ ในตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยถือว่าดี ยังถือว่าดีอยู่นะในเดือนธันวาคมอ่ะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Hermit ไพ่พระฤาษีนะคะ บางทีคุณอาจจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมีค่าของขลังจากทางผู้หลักผู้ใหญ่มาก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ชวนไปนั่งสมาธิวิปัสสนาอะไรประมาณเนี้ยได้นะคะ มาดูตำแหน่งคนรักคู่ครองการงานอาชีพ คนรักคู่ครองนี่ไม่ไม่ค่อยจะโอเค มันเป็นไพ่ราชินีถือดาบ เขาค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง หรือว่าใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เยอะนะคะ มีทิฐินะคะ มีกำแพงนะคะ มีเรียกว่ามี มีความรู้สึกว่ามีทิฐิเยอะสำหรับไพ่ตำแหน่งนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องมีปัญหากัน แล้วก็ไพ่เขานั่งหันหลังให้กับตัวคุณนะคะ ระมัดระวังการทะเลาะขัดแย้งกันนะ เพราะไพ่เราก็เป็นไพ่ดาบ ไพ่เขาก็เป็นไพ่ดาบนะคะ ความหงุดหงิดใจในเดือนธันวาคมนี้มีแน่นอนเรื่องของคนรักคู่ครองนะคะ ความสัมพันธ์จะไม่ค่อยหวานชื่นเท่าไหร่ เรื่องของการงานอาชีพนะคะ ก็เรียกว่า ถ้าเป็นการงานเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นงานที่มันค่อนข้างจะหนัก ว่างานที่ต้องใช้การตัดสินใจสำคัญสำคัญคุณทำได้ดีนะ คุณทำได้ดีแล้วก็เด็ดขาดดี แต่ว่าให้ระวังเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญานะคะ ถ้าคู่ค้าคู่สัญญาในช่วงนี้ก็เรียกว่า จะเจอคู่ค้าคู่สัญญาที่ค่อนข้างจะจริงจังนิดนึง หรือว่าค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองสูงพอสมควรนะ ก็หินเหมือนกันนะเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ เอาใจยากอะไรประมาณนี้ แต่โอกาสในเรื่องของการงานมีนะ มีนะคะ ยังถือว่าดีอยู่นะเรื่องของการงาน แล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในคนที่เป็นระดับ อ่า เรียกว่าเป็นงานประจำหรือว่าคนที่เป็นข้าราชการมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูง แต่เลื่อนไปแล้วน่ะ จะเหนื่อย นะคะ จะเหนื่อยก็ต้องระมัดระวังนะคะ มีเรื่องให้ทำเยอะหรือว่ามีเรื่องให้คนที่แบบงานไม่เท่าไหร่แต่เรื่องคนเนี่ยอาจจะเหนื่อยอกเหนื่อยใจอะไรประมาณนี้นะคะ ในตำแหน่งที่ห้าเนี่ยเป็นไพ่อดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นไพ่ราชินีถือถ้วย คือบางคนอาจจะมีสภาวะเหตุการณ์ที่ว่า อาอยู่กับบ้านทำงานอยู่กับบ้านก็ได้นะบางคนบางท่าน หรือว่า มีการได้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวยังสถานที่ที่เป็นริมน้ำริมทะเลนะคะ มีความรับผิดชอบกับคนในครอบครัวมากขึ้นนะคะ หรือว่า ในเรื่องตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของบุตรบริวารก็ได้นะคะ ช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ ถ้าใครที่รับลูกน้องบริวารมา ลูกน้องบริวารของคุณค่อนข้างที่จะทำงานละเอียดดีนะ เป็นคนที่มีความละเอียดอ่อน ละเมียดละไมแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่น ลูกน้องบริวารนะดี นะคะ มีความอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ งานค่อนข้างจะเรียบร้อย ดูแลงานดี โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหาร โรงแรม หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับ ความสวยความงามนะคะ หรืองานที่ต้องใช้จินตนาการความรู้สึกอารมณ์ศิลปะจะค่อนข้างดีถ้ารับลูกน้องในช่วงนี้นะคะ จะถือว่าดีเขาใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆดีนะคะ บุตรบริวารของคุณก็จะออกแนวนี้อารมณ์ศิลปินนะคะ แต่ออกจากขี้ใจน้อยไปหน่อยในช่วงนี้นะคะ ในส่วนของตัวคนมีนเองช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นแนวๆนี้เหมือนกัน อารมณ์ขี้ใจน้อย แล้วก็เรียกว่า มีความรู้สึกอะไรก็ไม่บอกใคร เก็บไว้คนเดียว เงียบๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตำแหน่งที่หกเนี่ยเป็นไพ่อนาคต เป็นไพ่เดอะมูน ระวังความเครียด ความวิตกกังวลมากเกินไป จะทำให้เรา เรียกว่ามีปัญหานะคะ สถานการณ์บางอย่างนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอก ถูกโกง ถูกหักหลังนะคะ ระมัดระวังนิดนึง ตำแหน่งที่ น่ากลัวจะเป็นตำแหน่งของ คู่ค้าคู่สัญญา และก็ คนรักคู่ครองนะ แต่แม่หมอจะเน้นที่คู่ค้าคู่สัญญา นะ เพราะเขาถือดาบหันหลัง เวลาเขาตัดสินใจเขาตัดสินใจแบบ เด็ดขาดเลยอะสำหรับไพ่ตำแหน่งเนี้ยนะคะ ใครที่มีธุรกิจที่ต้องดีลงาน ทำกับคู่ค้าคู่สัญญา ให้มีการเซ็นสัญญาให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่านับจากเนี้ย ประมาณ สองถึงสาม เดือน ดาวพุธกับดาวศุกร์จะเดินวิปริตนะคะ ดังนั้นแล้วการทำธุรกรรมสัญญาต่างๆ รอบคอบให้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการ ทำอะไรที่มันแบบ ผิดนัดหรือว่ามีงานผิดพลาดอะไรขึ้นมานะคะ ต้องมีข้อตกลงกันให้ดีนะคะ มีเอกสารสัญญาให้ดีนะ รัดกุมนะ แม่หมอบอกไว้ก่อน โดยเฉพาะคนมีนเน้นมากๆเลย มันอาจจะมีปัญหาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจใหญ่ๆนะคะ ช่วงนี้เอกสารสัญญาสำคัญนะคะ จะมีผลกับคุณในอนาคตได้นะ ระมัดระวังให้ดีนะคะ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งคุณแม่ด้วยนะ ระวังสุขภาพของคุณแม่จะไม่สบาย จะมีความเครียดความวิตกกังวลได้ง่ายนะคะ ระวังขโมยขโจรนะคะ ระวังพวกมิจฉาชีพด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังทุกรูปแบบในอนาคตนี้นะคะ ส่วนตำแหน่งไพ่ปัญหาเนี่ยจะเป็นไพ่สองไม้เท้า เรื่องของคนที่จะมาช่วยเหลือในเรื่องของการงานประสานงานต่างๆ อาจจะขาดคนมาช่วยนะคะ เรื่องของการงานที่จะเรียกว่าเติบโตไปในอนาคต อย่างเช่นเรื่องของการนำงานสู่ออกสาธารณะสู่ต่างประเทศอะไรประมาณนี้อาจจะมีปัญหาได้ในช่วงนี้นะคะ ก็ค่อยๆทำไปนะสำหรับคนมีนนะคะ มันเป็นไพ่สำรับเล็กมันไม่เท่าไหร่หรอกนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ติดขัดได้บ้างนะคะ ต่อไปตำแหน่งที่แปดเนี่ยหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้านี่โอกาสดีๆในเรื่องของการงานเพื่อนฝูงสังคมนะ ถือว่าดีนะคะ เป็นช่วงที่คุณเรียกว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ จากเพื่อนจากสังคมนะคะ แล้วก็ตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะคะ การขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ขอคำแนะนำจากเพื่อน หรือว่าแนวคิดดีๆจากเพื่อนถือว่าโอเคนะคะ ตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่กับตำแหน่งของเพื่อนดีนะคะ มีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนตำแหน่งที่เก้านะคะ ตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่ อ่า เก้าถ้วยนะ เก้าถ้วยจิตใจของคุณนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองดีนะ คนมีนนะคะ แต่ว่าเพราะความมั่นใจของคุณเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึง มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ มั่นใจแล้วคุณก็ต้องเรียกว่า อ่า รัดกุมด้วยนะคะ ในอีกความหมายหนึ่งคุณอาจจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ทำอะไรสองอย่างพร้อมๆกันนะ สำหรับไพ่เก้าถ้วยนะคะ แต่เป็นไพ่ของความสุขนะ ไพ่ของความสุขนะคะ ค่อนข้างจะพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ แต่ระวังไพ่อนาคตนะ มันขึ้นมาไม่ค่อยดีนะคะ มาดูไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่เด็กถือดาบ เนี่ยคือปัญหา เด็กถือดาบเนี่ยระวังจะมีปัญหาจากตัวเราเองนะคะ ที่เรียกว่าดื้อดึงไม่ฟังใครนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ข่าวบางอย่าง ข่าวบางอย่างต้องกรองดีๆ ข่าวบางอย่างที่ส่งผลกระทบมาถึงคุณ ข่าวลือ ข่าวหลอก หรือว่าข่าวต่างๆที่เขามาบอกคุณ ไม่ว่าจะมาจากแหล่งไหน ต้องตรวจเช็คดีๆ ว่ามีความน่าเชื่อถือไหมนะคะ โดยเฉพาะข่าวที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน การที่เกี่ยวข้องกับการที่คุณจะไปทำธุรกรรมสัญญาต่างๆนะคะ อย่าฟังแต่ความข้างเดียวให้ไปดูในเรื่องของภาพเหตุการณ์สภาพความเป็นจริงด้วยก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะ เป็นไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยนะคะ มันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของข่าวลวงข่าวลือนะคะ การติฉินนินทานะคะ ตัวเราเองก็อาจจะโดนติฉินนินทาหรือกล่าวร้ายในทางที่ไม่ดีจากบุคคลอื่นได้นะคะ หรือว่าการทำอะไรบางอย่างที่มันแบบทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปก็ต้องระวังระมัดระวังนะคะ ใช้สติใช้เหตุผลนะคะ ในการทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวประมาณสักเมษาน่าจะดีขึ้นนะคนมีน ประมาณ เจ็ด แปด แปด เมษานะคะ แปด เมษา แปด เมษาดาวพฤหัสจะย้ายเข้าทับลัคนาคุณ อ่า เป็นเกษตรนะ จะดีขึ้นกว่าเดิมแหละ คนมีนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้อง สองสาม เดือนนี้นะ ไม่ใช่สิ ธันวา มกรา กุมภา มีนา โอ้ สี่เดือนนะ สี่เดือน ประมาณ สี่ห้า เดือนเนี่ยนะคะ ต้องสู้ๆนิดนึงนะคะ อาจจะเหนื่อยบ้างสำหรับคนมีน เพราะดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศ เรียกว่าเก็บเนื้อเก็บตัวนะช่วงเนี้ย สี่ห้า เดือน อย่าเพิ่งไปแสดงอะไรมากมาย พยายามอยู่เบื้องหลังจะดีที่สุด ทำอะไรให้อยู่เบื้องหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่เบื้องหลังเราจะเห็นเบื้องหน้าชัดเจนนะคะ ถ้าเราอยู่เบื้องหน้าแล้วเราเราอาจจะถูกหลอกถูกคน อ่า เรียกว่าสร้างภาพสร้างมายาให้เราเห็นน่ะ เราอาจจะเรียกว่ามองไม่ชัดใน ใน ในส่วนของคนรา ราศีมีนในช่วงนี้นะคะ อาจจะถูกหลอกได้ง่ายให้ระมัดระวังนะคะ อ่า สรุปไพ่ของคุณการงานแม่หมอว่ายังดีอยู่ แต่ว่าไพ่การงานน่ะมันเหมือนกับ อ่า มันเหมือนมีสิ่งล่อตาล่อใจนะ คือแม่หมอจะบอกว่าถ้าเป็นการงานถ้าเป็นงานประจำน่ะนะคะ ถ้าเป็นงานประจำมันจะมีเรื่องของการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนก็ได้นะคะ เลื่อนให้เป็นหัวหน้าเจ้านายอะไรประมาณเนี้ย หรือมีเรื่องให้คุณได้ตัดสินใจ คุณพิจารณาดีๆนะ เพราะว่าไพ่อนาคตมันขึ้นไม่ค่อยดี คือถ้าคุณ ถ้าเกิดว่าเขาอยากให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ คือช่วงที่ผ่านมาน่ะ ดาวพฤหัสมันอยู่กับดาวเสาร์ใช่ไหม ถ้าใครที่เปลี่ยนอะไรในช่วงนั้นน่ะ จะค่อนข้างมีปัญหา คือต้นดีแต่ปลายจะร้าย แต่ถ้าคนที่จะมาเปลี่ยนอะไรในช่วงนี้ก็ดูดีๆ ถ้าคุณคิดว่าการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงงานหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณคิดว่าคุณมีแผนรองรับที่ปลอดภัยดีแล้วน่ะ โอเคนะ ได้นะ ในช่วงนี้นะคะ ได้ เพราะว่าดาวพฤหัสย้ายไปราศีกุมแล้วก็อยู่ภพวินาศ แต่ก็ระมัดระวังดีๆนะคะ เรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ แต่ถ้าจะลงทุนทำอะไรใหญ่ๆยังไม่เหมาะสมนะคนมีน คือช่วงแรกมันจะดี มันมันดีมากเลยช่วงแรกนะมันดูดีมากเลยแต่พอหลังๆแล้วมันจะมีปัญหาให้ระมัดระวังเรื่องของการลงทุนแล้วกัน ทำอะไรให้รอบคอบนะคะสำรองแผนหนึ่ง สอง สามไว้ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะ จะค่อนข้างมีปัญหาในอนาคตนะต้องระวังเรื่องของการงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นแม่หมอว่ายังยังพอได้นะยังพอไปได้นะคะแต่ก็ ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นแหละนะคะทั้งสิบสองราศีเพราะว่าดาวศุกร์ยังเดินอยู่กับดาวเสาร์อยู่นะคะเรื่องของการเงินหลายราศีมีปัญหานะคะ หลายราศีมีปัญหาก็ต้องระมัดระวัง แต่ว่าดาวการเงินของคุณช่วงนี้แม่หมอว่ายังโอเคอยู่เพราะว่าดาวการเงินของคุณของคุณก็คือดาวอังคารตอนนี้เป็นเกษตรอยู่แต่ว่าก็อยู่ในอยู่กับ อยู่กับดาวคู่ศัตรู นะคะก็อาจจะมีติดขัดบ้างแต่แม่หมอว่ายังโอเคมีความมั่นคงในระดับหนึ่งพอสมควรนะคะ ตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่แม่หมอว่ายังดีอยู่ ถ้าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังนะจะดีกับคุณมากกว่านะ พยายามกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคนลัคนาราศีมีนนะคะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างแม่หมอคนโสด คนโสดอย่าเพิ่งไป ตัดสินใจ อะไรมากมายในช่วงนี้นะจะมีความผิดหวังได้ คือถามว่ามันเป็นยังไงมันเป็นลักษณะของ ไพ่ดาบทั้งคู่เลย ถ้าแม้นว่าเจอก็จะเจอคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะคะบางคนจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายนะ จะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วก็สภาพความรักยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ ยังไม่โอเคเท่าไหร่ถ้าเป็นคนโสด โฟกัสที่งานที่เงิน เพราะว่าไพ่งานไพ่เงินนะดีอยู่นะคะแต่ก็ระวังเอกสารสัญญาด้วยนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่ ระวังการทะเลาะกันนะคะระวังการทะเลาะกันการขัดแย้งกันนะคะในบางคนบางท่านนะคะ ไพ่คนรักของคุณเนี่ยหันหลังให้แล้วนะคะตัวคุณก็ถือดาบนะคะเป็นไพ่หนึ่งดาบเรื่องของการตัดสินใจนะคะ บางคนถ้าเป็นคนคุยแบบอาจจะตัดสินใจเออจะอยู่หรือจะไปอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่า กำลัง คิดที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะบางคนคบหรือว่าคุยซ้อนก็มีนะ จะเป็นความเป็นไปได้จะเป็นในส่วนของคุณซะเยอะ ความรักก็หลายๆลัคนาราศีก็จะมีปัญหานะคะ ก็ต้องระมัดระวังเพราะดาวศุกร์มันเดินอยู่กับดาวเสาร์นะคะ จะทุกข์ทรมานในเรื่องของความรักนะหลายๆราศีนะคะต้องระวังนะคะ ในส่วนของโชคลาภของคนลัคนาราศีมีนจะอยู่ที่ ตำแหน่งที่สามไพ่ The Hermit สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรียกว่าช่วงนี้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆจะให้คุณกับตัวคุณนะคะ สถานการณ์รอบข้างก็ถือว่าดีเพื่อนฝูงถือว่าดี แต่ตำแหน่งที่มีปัญหาจะเป็นตำแหน่งของ คู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองคนรัก แล้วก็ตำแหน่งของคุณแม่ที่อาจจะไม่สบายได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเรียกว่า จะค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรแหละ ถ้าไพ่ดาบขึ้นเป็นไพ่ประจำตัวเนี่ยนะคะ ก็เหนื่อยอยู่ แต่ว่า เป็นไพ่ที่สื่อในเรื่องของความสำเร็จ อันนี้ชัยชนะนะ ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยคือชัยชนะที่ฟันฝ่าอุปสรรคมาเยอะ คือได้รับชัยชนะ แต่ว่าต้องฟันฝ่าอุปสรรคเยอะ เหนื่อยค่ะ <laughs> ไพ่ดาบนะคะ บริวารก็ดีค่ะ บริวารก็โอเคนะนะคะ นี่แหละมีตำแหน่งที่มีปัญหาคือเดอะมูน กับไพ่เด็กถือดาบนี่แหละนะคะ แต่ไพ่เด็กถือดาบก็ระมัดระวังปัญหาจากเด็กเหมือนกันนะ คนอายุน้อยกว่าอะไรประมาณเนี้ย ข่าวลวงข่าวลือข่าวอะไรมันต้องกรองให้ดีนะในช่วงนี้คนมีนนะคะ คนทำมาค้าขายแม่หมอว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ย เอาแต่ใจตัวเองมากอะไรประมาณนี้เนี่ย ถ้ามีปัญหาเรื่องของการซื้อขายอะไรใหญ่ๆเนี่ยต้อง ทำเอกสารสัญญาให้รัดกุมนะคะ เพราะว่าดาวจะเดินวิปริตนะ พุธกับศุกร์เนี่ย ให้ระวังนะคะใน สองสาม เดือนเนี่ยนะคะ ทำเอกสารสัญญาไว้ดีๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็เรียกว่าอย่าใช้อารมณ์ปะทะกันนะ จะมีปัญหาได้นะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้จะอื่นๆหลายๆราศีแหละนะคะ ก็จะมีปัญหาหลายๆราศีก็ ประคับประคองกันต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็เรียกว่า ความสัมพันธ์ของคนมีนจะห่างเหินกันนะ ดูเนี่ยหันหลังให้กันด้วยนะนะคะ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างทำงานต่างคนก็ต่าง ต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนว่าเสียหายแค่ไหนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เรื่องของความรักเราจะดูที่ ดาวศุกร์ ดาวปัตตนินะคะ เป็นหลักนะคะ ดาวศุกร์เสียนี่ก็ไปแล้วห้าสิบครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่า คนสิบสองราศีนะ เรื่องของความรักเราต้องดูดาวศุกร์ด้วยนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสด้วย ดาวพฤหัสจะดูเรื่องในในเรื่องของศีลว่าเสมอกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เป็นการทำนายแบบดูคร่าวๆดูทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงกับดวงใครนะ บางทีมันไม่ตรงหรอกนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นกับคนนี้บ้างบางส่วนนะคะ บางส่วนก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะเพราะว่ามันไม่ใช่ดวงเฉพาะของบุคคลนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline นะคะ ถ้าใครที่มารับชมคลิปนี้แล้วก็นำไปเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตได้เลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ปีใหม่เลยมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้แม่หมอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้คนลัคนาราศีมีนทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีความสุข มีโชคลาภในเดือน ธันวาคม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ